โอเคครับ มาต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้มีการสร้าง Auth เอ พี ไอ ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ย เอ พี ไอ อาจจะมีเขาเรียกอย่างแบบอย่างอื่นด้วยนะครับ ที่แบบเหมือนกับเป็นอีก category หนึ่งอีกพวกหนึ่ง อย่างในเวิร์กช็อปเนี่ยก็จะมี เอ พี ไอ ส่วนที่เป็นระบบสต็อกสินค้านะครับ ผมจะทำการ new ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า stock underscore เอ พี ไอ นะครับ .ts นะครับ ก็จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการเขาเรียกว่าลอง copy code ของส่วนของตัวเนี้ยนะครับที่เป็น auth เนี่ยมาใส่เลย แต่ว่าพอใส่เสร็จเดี๋ยวจะทำการเขาเรียกว่า rename นะครับไส้ในมันก็ลบนี้ทิ้งก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ในเคสนี้ผมจะทำการเขาเรียกว่าแก้ชื่อ login อาจจะเป็นชื่อเช่นว่าเป็นคำว่า get นะครับ product แล้วกันนะ เป็นคำว่า get product นะครับ get product ตรงนี้ไม่ต้องมี pass value อะไรเข้ามานะครับ ผมจะทำการ return สมมุติว่าง่ายๆก่อนเป็นข้อมูล dummy หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาล่ะ ตรงนี้ผมจะทำการเขาเรียกว่าเหมือนกับ return ข้อมูลออกไปนะครับ ก็ได้แก่ตัว get product นะครับ อ่ะ คราวนี้เวลาเราจะเขาเรียกว่าทำจริงๆเนี่ย เหมือนเราสามารถแบ่งงานได้ว่าเออในกอเนี่ยไปทำ เอ พี ไอ ส่วนของพวก เอ พี ไอ Product นะสินค้านะครับส่วนอีกในขอเนี่ยก็จะทำ เอ พี ไอ เกี่ยวกับระบบ Authent นะครับต่างๆ ไปทำไอ้นี้ดังนั้นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าคนที่ทำหน้าที่รวบรวม เอ พี ไอ แต่ละตัวเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับจะรวบรวมยังไงล่ะเราทำการ new file ไฟล์นี่นะครับโอเคไหมแล้วก็ตั้งชื่อว่า เอ พี ไอ ดอท ที เอส เฉยๆเลยนะครับซึ่ง เอ พี ไอ ดอท ที เอส เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเหมือนรวมทุกๆ เอ พี ไอ เข้าด้วยกันนะครับทีนี้รวมยังไงนะครับ ก็หลักการก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ก็คือเราก็จะทำการ export ครับ default นะอย่างนี้นะ export default แล้วก็ปิดกาเปิด ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการ import เอ พี ไอ ของแต่ละตัวเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้ครับ เพื่อมัดรวม ก็เริ่มจากการ import นะครับ แล้วก็เป็น auth เอ พี ไอ ก็ได้นะครับ from นะครับแล้วก็ colon slash นะครับตึ๊บ แล้วก็ service แล้วก็ slash เอ พี ไอ ที่เป็น auth ก่อนนะครับอีกตัวนึงก็คือตัว stock นะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็น stock นะครับดังนั้นเราสามารถที่จะทำการเขาเรียกว่าเอาทุกๆ เอ พี ไอ เนี่ยมารวบรวมอยู่ในไฟล์นี้ได้ในการใช้ spreading spreading คือการ dot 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 มามันจะเป็นการเหมือนกับบอกว่าภายในตัวแปรเนี่ยนะครับมี เอ พี ไอ อะไรอยู่บ้างเนี่ยให้ทำการเขาเรียกว่ากระจายหรือแตกออกมาให้หมดนะครับในเคสนี้ก็ใส่ auth เข้าไปนะครับคอมมาต่อ dot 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 นะครับแล้วก็ stock เอาละคราวนี้แล้วมันยังไงล่ะนะครับ ให้คุณนึกภาพว่าเราอาจจะมี เอ พี ไอ เงี้ยนะครับทั้งหมด สิบ ไฟล์เลย ซึ่งแต่เรื่องแต่ละคนก็ต่างคนต่างทำแล้วก็ทำการมันมัดรวมที่ไฟล์เดียวกัน แล้วมันมีประโยชน์ยังไง มันจะมีประโยชน์ตอนที่ว่าจังหวะที่เราจะทำการนะครับ มาที่เขาเรียกว่าเจ้าตัวเขาเรียกว่าตัว login หรือหน้า component ต่างๆ แล้วเราต้องการจะเรียกใช้ เอ พี ไอ ใช่ไหมแทนที่เราต้องมานั่ง call เป็นอย่างเงี้ยเราก็จะ call ที่ เอ พี ไอ ตัวกลางเลยอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เวลาที่คุณ dot นะครับรู้สึกว่าตรงนี้จะมีคำว่า login อยู่ถูกปะนะครับแล้วคุณ dot นะครับ มันก็จะขึ้นมาหมดเลยเห็นไหมอ่าเนี่ยจะ get product ก็ได้นะครับ จะเป็น login register นะครับ ทุกตัวจะขึ้นมาหมด อันนี้รู้สึกว่ามันมันจะเพี้ยนนิดนึงนะ วี เอส Code ผมมันมันขึ้นเบิ้ล แต่วิธีการนี้ก็จะทำให้ เอ พี ไอ เนี่ยมันสามารถที่จะบรรจุได้ทุกตัวเลย โอเคไหมครับ ก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าเหมือนรวมศูนย์นั่นเอง ในเคสนี้ผมก็ยังคง dot login ได้เหมือนเดิม หรือแม้จะเป็นลักษณะ get product ก็ได้นะครับ ก็ได้ได้เหมือนกันนะครับ ในเคสนี้ผมคิดว่าผมจะทำการ dot นะครับ login ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ใส่นี้เข้าไปนะครับ pass เจ้าตัว value นะครับ ที่เป็น username เข้าไป เอาล่ะ มาดูผลลัพธ์กันนิดนึงว่ามันจะรันได้เหมือนเดิมจริงไหมนะครับมาปุ๊บ ก็กดก็จะเห็นว่ายังคงได้เหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรามี เอ พี ไอ พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเขาเรียกว่า สเกลต่ออีกนะครับ อันนี้จะเห็นว่าวิธีการเขียนโค้ดผมพยายามกับสเกลให้มันแตกเป็นเรื่องๆแต่เรื่องเขาเรียกว่า separation of concern นะครับ คือการการเหมือนกับการแยกงานต่างๆ หรือสิ่งที่เรา concern เนี่ยสิ่งที่เราต้องมานั่งกระทำหรือสนใจเนี่ยหรือพวก business logic เนี่ยทำการแบ่งตามหัวข้อ เพื่อที่จะกระจายงานให้ developer ของแต่ละคนเนี่ยทำกันได้โดยที่ไม่เกิดการ conflict เนื่องจากทำในไฟล์เดียวกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ